ครับผม สวัสดีครับ นี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับผม War Machine ของ sh figuarts ของบันได ก็ วันนี้มีโอกาสได้ ซื้อมาทั้งสองตัวนี้ก็ โอเคครับ มันงาน ของบันได จะมาลองดูกัน ผมว่าตัวนี้ Mark 6 Iron Man คงจะไม่ได้รีวิว เพราะว่า คุณโชว์ออฟรีวิวไปแล้ว ก็ลองไปหาดูจากคุณโชว์ออฟแล้วกันครับ ก็ถือว่า จะได้ไม่ต้องรีวิว2ตัว จะได้ไม่ต้องใช้เวลานานมาก มา เริ่มที่ เจ้า War Machine กันเลยดีกว่า โอเค ก็ War Machine อันนี้คือกล่องมันก็ เหมือนเดิมแหละ ผมก็ แกะมันออกมาแล้ว แล้วก็เก็บมันเข้าไปใหม่ อยากจะให้เห็นสภาพตอนที่แบบว่า แกะออกมาแล้วมันรู้สึกยังไง ก็ โอเคแกะให้ดูเลยแล้วกัน ก็ข้างหลังก็เป็น ภาพทั่วไปของ งานตัวนี้ว่าให้อะไรมาบ้างนู่นนี่นั่นบอก แพ็กเกจดูสวย ดูมีราคา เหมาะแก่ การเป็นงานของบันได โอเค มาโชว์ข้างหลังก่อน เปิด ข้างหน้าครับ โอเค ก็ ในกล่อง ก็จะมีเจ้า ใบ คู่มือแถมมาว่า ชิ้นส่วนประกอบต่างๆเนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง ก็โอเค ก็ บอกวิธีการประกอบของปืน การประกอบชิ้นส่วนของขา part ใสที่แถมมาเป็นเอฟเฟกต์ ปืนถอดออกมาได้ การ เปลี่ยนพวกไอเทมไหลก็ โอเค ถือว่าบอกมาอย่างละเอียดสำหรับคนที่จะเล่น ผ่านไป โอเค เราจะมาแกะกัน เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า ในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ก็ จากที่แกะออกมาก็จะเจอ War Machine War Machine มี <coughs> อันนี้เป็นสายประกอบของปืน มีมือแถมมาให้ อีก2คู่ มีที่ติดขา มีปืนที่ติดไหล่ มี part ใสที่ทำเป็นเอฟเฟกต์แถมมาให้อยู่7อัน โอเคก็ดูแถมเยอะ คือกล่องของ War Machine เนี่ย มันจะกล่องใหญ่กว่า กล่องของ Mark 6 หน่อย เพราะว่า War Machine เนี่ยตัวมันหนากว่า ของมันก็จะดูเยอะกว่าหน่อยนึงก็ โอเค อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมพอรู้มาว่า ถ้าที่ต่างประเทศเนี่ย เหมือนกับว่าเขาจะ ให้ราคาเจ้า War Machine เนี่ยสูงกว่า เจ้า Mark 6 ก็ เพราะอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า ในไทยมันดันเป็น เจ้า Mark 6 เนี่ย ราคาสูงกว่า War Machine มันก็คงเป็นเพราะว่ากระแสนั่นแหละ ก็โอเค ก็ไม่ว่ากัน สไตล์คนไทยนะ ครับ ก็ เอาล่ะ มาดูกัน ก็หลังจากที่ออกมาแล้วก็ ในมุมอะความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นเจ้าตัวเนี้ย เอาตรงๆอะรู้สึกเลยว่าเหมือนกับ เทียบกับ Hot Toy ย่อขนาดเลยอะ ด้วยความละเอียดของงานเนี่ย ที่แบบว่า มีรายละเอียดที่เอาพูดตรงๆเลยนะว่าสเกล6นิ้วเนี่ย ของเล่นที่เคยเล่นมาเนี่ย ผมว่าเจ้า2ตัวเนี้ยแม่งโหดมาก รายละเอียดแม่งโหดมาก คือแบบ อีกนิดเดียวแม่งก็ Hot Toy แล้วอ่ะ ถ้ามันตัวใหญ่อ่ะ <laughs> คือทุกอย่างมันดูแบบว่า สุดตีนจริงๆอ่ะ ตัวนี้ คือโดยส่วนตัวแล้วอ่ะ ตอนแรกผมก็จะไม่ซื้อ2ตัวหรอก ผมก็จะเอาแค่ War Machine ตัวเดียวแต่แบบ ถ้ามันมายืนคู่กันนะ มันก็คงจะเท่ดี แล้วมันก็โอเค มันเท่โคตร แล้ว คือส่วนตัวผมอะชอบ War Machine มากๆอยู่แล้ว ตอนแรกก็ว่าจะซื้อของตัวของ Hasbro ที่ว่าเป็น ตัว6นิ้ว ราคาประมาณ 1,300 ของ Hasbro อ่ะ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยราคามันก็พันกลางๆ เกือบ 2,000 จนเกือบ 2,000 ราคามันก็ไม่ได้ทิ้งกันเท่าไหร่ พอมาเจออย่างนี้แล้วแบบโหแม่งโคตรรู้สึกแบบว่าโคตรโชคดีเลยที่ไม่ได้ซื้อของ Hasbro มาเพราะแบบ คุณภาพนี่ เอาไปเลย10กระโปกอะ พูดตรงๆเพราะแบบโหดูงานของมันเป็นงานของสไตล์ญี่ปุ่นอะ คือก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม Mark 6 ตัวเนี้ยมันถึง ดูแปลกๆไปอะเพราะว่า มันมีกลิ่นความเป็นแบบญี่ปุ่นอยู่เยอะอะ เยอะ เยอะมากพอสมควรอะเลยแบบหน้ามันดูแบบแม่งมังงะว่ะนิดนึง แล้วก็ แต่ดูแล้วมันก็ไม่ได้แบบ แย่จนถึงขนาดว่า รับไม่ได้ในสายตาของ Iron Man มันก็สวยอยู่ดีเพราะว่างาน คุณภาพมากๆโอเควนกลับมาที่ เจ้าตัว War Machine หลังจากที่ชมไป โคตรๆแล้วก็คือแบบ แม่งไม่รู้จะต้องชมยังไงละตอนนี้เพราะว่า คุณภาพแม่งเจ๋งจริง โอเคมากันต่อแล้วกันก็ เดี๋ยวประกอบชิ้นส่วนของปืน เข้าไปเลยละกันจะได้ ดูแบบเต็มยศ โอเคชิ้นส่วนของปืนก็จะมี เจ้านี่ ที่เป็น ปืนติดบ่าติดหลัง ของ War Machine แล้วก็ชิ้นส่วนสำคัญก็คือเหมือนเป็น สายลูกกระสุนปืน อันนี้ชิ้นส่วนทำจากยาง ส่วนเจ้าปืนนี่ เป็นพลาสติกแข็ง ที่ทำรายละเอียดออกมาได้ สวยงามมากๆสวยมาก ก็คือมันมีข้อดีอยู่ที่ว่า เหมือนกับว่าเขาใส่ใจของเรื่องรายละเอียดที่ว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนที่เล็กแล้วก็ มีความเสี่ยงต่อการ หักหรือ แตกได้ง่ายๆ เขาก็เลยใช้มันเหมือนจะเป็นตัวน็อตน่ะ เรียกไม่ถูกว่ะ ตัวเนี้ย ตรงเนี้ยตรงปลายนิ้วผมเนี่ย กับตรงเนี้ย มันเป็นน็อตเหมือนเป็นน็อตเหล็กอะ ซึ่ง มันก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง การแตกหักอะก็เหมือนกับว่าเล่นอย่างน้อยก็อุ่นใจที่ว่าแม่งคงไม่หักง่ายๆอะไรเงี้ย ก็ดีอะดีมากๆโอเคเอาประกอบเข้าไปแล้วกัน นี่ก็มาใส่ตรงรูตรงนี้แล้วก็ อันนี้ก็จะมี ปืนติดทีหลังแล้วเรียบร้อย เท่ชิบเป๋ง โอเค หลังจากนั้นก็เอาเจ้าชิ้นส่วนของอันนี้ ชิ้นส่วนของลูกกระสุนปืนเนี่ย เสียบเข้าไป ที่หลัง มองเห็นกันหรือเปล่าวะโอเค ก็ชิ้นส่วนที่มันเป็นลูกกระสุนปืนก็ทำมาจากยาง ก็ดูจะ ยืดหยุ่น ง่ายก็โอเคแม่งสวย มาก็ หล่อเหลาอะ เท่อะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงคลิปนี้ เอาตรงๆว่า ก็คือไม่ได้คาดหวังมากว่าเจ้า War Machine กับ Mark 6เนี่ยมัน จะโอเคขนาดนี้ แต่พอมาเล่นจริงๆแล้วแบบเฮ้ยแม่งประทับใจมากเลย ไม่รู้จะบอกยังไงดี โอเคเดี๋ยวหมุนให้ดูแล้วกันรอบหนึ่งก่อน นี่ รายละเอียดนี่มาแบบ เต็มมาก มาเต็มโคตร มาเดี๋ยวจะโฟกัสให้ดู ทีละส่วนละกัน ที่หน้าก่อนเลย ด้วยงานที่เป็นงานของญี่ปุ่น การเพ้นอะไรเนี่ยแม่งสุดยอดมาก คือมันไม่เลอะจน เอาเป็นว่ามันไม่มีงานอะไรที่ไม่มีจุดตรงไหนที่จะต้องติเรื่องสีที่แบบอย่างของพวกMarvel Legends หรืออะไรพวกเนี้ยที่มันแบบมีจุกจิกจุกจิกบ้างสีเลอะนู่นเลอะนี่แล้วนี่แบบ คือทั้งตัวแม่ง ลงสีได้แบบ perfect อะ เนี่ยอย่างตรงนี้นี่ก็ลงได้คมชัดมาก ชัดหมดทุกส่วน รายละเอียดที่ปืนนี้มันก็ถอดได้ ดูที่อาร์คก็ เปิดไฟไม่ได้แต่มันก็ดูเหมือนจะเรืองแสง <laughs> คิดไปเองแต่ก็ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก สีอะไรก็ ลงมาดีอันนี้ถอดมา หลังนี้ก็ มี รายละเอียดมาที่แบบ ครบมากอ่ะ คือก็เรียกได้ว่า มันเป็นโมเดล สเกล 6 นิ้วที่ดูเป็น masterpiece มากๆของ Iron Man มันหลุด ติดเข้าไปก่อน ก็ ไม่รู้สิจะ เริ่มจากตรงไหนดีเพราะว่า รายละเอียดแม่งเยอะมาก โคตรเยอะเลย มันมาดูของในกล่องก่อนละกันว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคก็ ในกล่องก็จะมีอันนี้พวก part ใสนี่ ที่แบบว่าเอาไว้สำหรับอันนี้มันเอาไว้สำหรับ ปืน อันเล็กๆที่มือของ War Machine โอเคย้อนลงไป อันนี้ของไหล่ War Machine มัน ยิงปืนก็ เป็นแฉกๆแหลมๆมาแม่งโอเคอะสวย อันนี้ เหมือนจะเป็นส่วนของ ขา ช่วงน่อง และนี้เป็นช่วงของเท้า ก็ ลูกเล่นเยอะดี โอเคมาดูที่ส่วนอื่นก็อันนี้จะเป็นของ ช่วงขาที่ติดขาหลังเอาไว้เหมือนว่าเปิดบูท มือก็แถมมา2 คู่ นิ้วใหญ่ไปอีกหยิบไม่ออกโอเค ก็ เป็นมือแบที่แบบ มันทำท่าวันทยาหัตถ์ มือตะเบะ ปั้นออกมาได้สวย แล้วก็อันนี้เป็นมือแบบ แบมือแบบยิงพลัง โอเค ก็ ที่เหลือก็จะเป็น อันนี้ เป็นปืนที่ไว้ติดไหล่ของตัว War Machine แล้วก็ สองอันนี้ก็ไว้ติดไหล่เหมือนกัน ลูกระเบิด โอเคเรียบร้อยสำหรับ accessory เสริม มาที่ จุดขยับกันละกัน โอเคก็ จุดขยับเนี่ยอันนี้ขอชมก่อนว่า แม่งเป็นจุดขยับที่ work มากสำหรับโมเดล 6 นิ้ว เพราะตั้งแต่ที่ เล่นมา 6 นิ้วโอเคผมยังไม่เคยผมบอกก่อนว่าผมยังไม่เคยเล่น ของ figuarts ของบันได แต่ว่า 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวแรกที่เริ่มเล่น เพราะว่ามันเป็นงาน ดีไซน์ของ พวก เมกา ก็เลยลองดู มันเป็น action figure ที่ จุดขยับแม่งโคตร perfect เลย เอาละลองดู ก็เริ่มที่หัว หมุนได้ 360 แล้วก็ขึ้นลงได้เยอะมาก ลงได้อย่างนี้เลย ขึ้นได้แบบนี้ ก็คง นั่นแหละ อย่างที่รู้กันว่าเตรียมไว้สำหรับท่าบิน แล้วก็ ไหล่นี่ ทำไว้สำหรับ ยกขึ้นมาอย่างนี้ เพื่อให้ไม่ติดต่อการขยับ เป็นบอลจอย แล้วก็ หมุนช่วงไหล่อย่างนี้ได้แบบ 360 องศา โอเค แขนก็ยกขึ้นมาได้ แล้วก็หมุน ช่วงแขนได้แบบ 360 องศา ศอกก็เป็น double แบบโคตร double ที่ว่า งอได้สวยดีอะ แล้วก็ศอก เป็นอย่างนี้ มีเอาไว้กัน จุดขยับ มือก็ หมุนได้ 360 ก็จะมีปืนที่มือ ก็ถอดออกมาได้ ดึงออกมาได้อย่างนี้ คือมันก็เหมือนเอาไว้เป็นโพสของ War Machine แล้วเหมือนจะดึงออกมาได้ด้วย นี่ดึงออกมาได้ด้วย รายละเอียดก็ยังเก็บดีมากๆ เหมือนกัน โอเค ช่วงลำตัวก็ นี่เลย มีช่วงอกที่หมุนได้ 360 องศา แล้วนี้ก็เหมือนทำมาไว้หลอก ไม่ได้เป็นจุดขยับ แต่ว่า ทำมาใส่ไว้เพื่อให้มันเหมือนแบบมีการขยับเป็นข้อๆ ก็จะหมุนได้เยอะมากเอียงได้เยอะมาก อย่างนี้ และงอได้เยอะมาก ก้มได้เยอะ ต่อไปมาที่ขา ขาก็ คือระบบของเจ้าตัวเนี้ยมัน work มากที่ว่าเขาทำให้สำหรับ คือปกติขามันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็คือเราสามารถเลื่อนมันลงมาอีก แบบนี้ แบบนี้ เพื่อ ให้กางขามาอย่างนี้ได้ กางขามาข้างๆได้ขนาดนี้เลย เนี่ยเพราะถ้าปกติเรากางเนี้ยมันก็จะติด อ๋อ ถ้าเราเลื่อนมาอย่างนี้เราจะยกขึ้นมาข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้เลย แม่งเจ๋งมาก จุดขยับมัน หมุน บนนี้ได้ซ้ายขวา เฮ้ย หมุนไม่ได้เว้ย หมุนไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ข้างบนหมดแล้ว แล้วก็ เข่า ดับเบิลเหมือนกัน ก็จุดลูกเล่นที่เขาทำมาให้ก็คือตรงนี้เวลา ยกเข่าขึ้นมาเนี่ย มันก็จะบุ๋มลงไป มันก็จะเก็บ ช่วงข้างหลังนี้ ก็โอเค เจ๋ง เจ๋งโคตร ขานี่ก็ ขึ้นลงได้ แบบนี้ ข้างหน้าก็ งอได้ แบบนี้ มีตัวนี้มาเสริม เป็นเหมือนเก็บรายละเอียด ก็โอเค เจ๋ง แล้วก็ อะไรดี ข้างหลังนี้ก็จะมีเปิดปิดตรงนี้ได้ ซึ่งมันจะเป็น part เสริมไว้สำหรับ เปลี่ยนได้เหมือนกัน ข้างหลังนี่ก็เปิดตรงนี้ได้ เป็น เจ็ตเสริมออกมา เหมือนเป็นไอพ่นของมันออกมา นอกนั้นก็จะเป็นปืนอันนี้ที่มีจุดขยับตรงนี้ ที่ว่าหมุน ตรงนี้ได้ แล้วก็ขึ้นลงอย่างนี้ได้ แล้วตรงนี้ก็จะหมุนได้อีก ขึ้นลงได้อีก แล้วก็หมุนได้อีก ก็คือ แม่งทั้งตัวมีแต่จุดขยับ ขยับไปตรงไหนก็มีแต่จุดขยับ โอเค ผมพอนึกออกนะว่าของเล่นที่มีจุดขยับเยอะๆ ผมก็จะนึกถึงพวก Revoltech แต่จากการที่ได้เล่น Revoltech มาแล้วอ่ะ แม่งตัวเบาๆอ่ะ แล้วแม่งแบบดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยอ่ะ ถ้าเล่นจริงๆนะ เอาตัวนี้ดีกว่า ผมว่าแม่งโคตร work อ่ะ เล่นมาแล้วก็รู้สึกโอเคมาก แต่ว่า อันนี้คงไม่ได้เปลี่ยน part เสริมให้ดู เพราะว่า กล้องมันแบตกำลังจะหมด ก็คง ติด part พวกนี้ให้ดูแล้วกัน เนี่ย เอาเนี้ยติดเข้าไป คือ แค่นี้ก็ ตรงๆว่าก็เท่จะตายห่าแล้ว ก็ ยังไงดีล่ะ ก็ น่าจะหมดแล้วสำหรับ เจ้าตัวเนี้ย ผมลืมบอกไปว่า ตัวเนี้ย น้ำหนักมันดีมากเลยอะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมี ส่วนประกอบของเหล็กไหมแต่มันมีความรู้สึกที่ให้น้ำหนักว่า แม่งเหล็กว่ะ ข้างในแม่งเหมือนมีเหล็กว่ะแล้วก็แบบ มันมีน้ำหนักที่ ดีอ่ะที่ดีกว่า พวก Hasbro อ่ะที่มันเป็นพลาสติกยางๆอ่ะ อันนี้มันดูตันๆอ่ะเหมือนแบบอันนั้นถ้านึกถึงเหมือนพวกกันดั้มก็แบบ ไอ้ตัวเนี้ยมันน้ำหนักประมาณ Master Grade อ่ะ แต่อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ high grade ตัวเบาๆอ่ะที่ข้างในไม่ได้มีโครงอ่ะ อย่างนั้นเลยอ่ะก็เลยแบบ ให้ความรู้สึกที่แตกต่างมากๆอยู่พอสมควร ก็ คงจะจบสำหรับการรีวิวเจ้า War Machine ตัวเนี้ยดูเหมือนว่าจะมีแต่การชมอย่างเดียว เพราะเอาเข้าจริงมันก็ไม่รู้ว่าจะติมันตรงไหนว่ะเพราะว่า มันก็ ดูดีไปหมด งานมันดู perfect จริงๆแหละเจ้าเซตเนี่ย ก็ โอเคแหละ ครับผมงั้นก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ นะครับ โอเค ขอบคุณครับ